ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย เสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวรางรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย มีผลการดำเนินงาน ดังนี้ กลุ่มอำนวยการ งานการเงินและบัญชี สรุปการเบิกจ่ายงบประมาณ ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 ได้ 91.61% งานบุคลากร วันที่ 10 มิถุนายน นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ณ ศาลากาญจนาภิเษก หนองทุ่งมน อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 12 มิถุนายน นางสาวรัชนีวรรณ สุวรรณชัยรบ ข้าราชการครู เข้าร่วมโครงการอบรมให้ความรู้ด้านการเงิน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ หอประชุมวุฒิกร กระทรวงศึกษาธิการ วันที่ 12 มิถุนายน เวลา 13:30 น. สกรระดับอำเภออากาศอำนวย จัดประชุมประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภออากาศอำนวย โดยมีนางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภออากาศอำนวยเป็นประธานในที่ประชุม ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 มิถุนายน สกรระดับอำเภออากาศอำนวย จัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร สู่ความเข้าใจ มาตรฐานการศึกษา และระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภออากาศอำนวย กลุ่มจัดการเรียนรู้ การเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกวันพุธในห้วงเดือนมิถุนายน ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย ได้ลงพื้นที่จัดกิจกรรม ห้องสมุดสำหรับชาวตลาด เพื่อส่งเสริมการอ่านสู่ชุมชน ณ ตลาดประชารัฐที่ว่าการอำเภออากาศอำนวย การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ในห้วงเดือนมิถุนายน สกรระดับอำเภออากาศอำนวย ดำเนินจัดกิจกรรม การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ภายใต้โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพื่อเสริมสร้างทักษะด้านอาชีพ ให้แก่ประชาชนในเขตพื้นที่อำเภออากาศอำนวย อาทิเช่น ช่างไม้ ช่างเชื่อม การแปรรูปปลา การทำขนม การสานตะกร้า และการทอผ้าย้อมคราม โดยจัดกิจกรรมทั้งสกรระดับตำบลทั้ง 8 ตำบล การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 10 มิถุนายน สกรระดับอำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากโรงพยาบาลอำเภออากาศอำนวย และสถานีตำรวจภูธรอากาศอำนวย ณ หอประชุมสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย วันที่ 12 มิถุนายน สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ หอประชุมสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย ระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 มิถุนายน นางสาวรัชนีวรรณ สุวรรณชัยรบ ข้าราชการครูเข้าร่วมโครงการประชุมบรรณาธิการ และจัดทำชุดข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ระหว่างภาคเรียนสำหรับภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โดยได้รับเกียรติจากนายชัยพัฒน์ พันวัฒนสกุล รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ณ โรงแรมรอยัลซิตี้ กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 มิถุนายน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการพัฒนาทักษะ ICT เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนในทศวรรษที่ 21 กิจกรรมในโครงการประกอบด้วย การบรรยายให้ความรู้ การฝึกอบรมการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โดยได้รับเกียรติจากนางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวยเป็นประธานเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย วันที่ 25 มิถุนายน สกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ณ หอประชุมสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กับผู้เรียน ครูและบุคลากร ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข ภายในกิจกรรมมีการบรรยายให้ความรู้ โดยวิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรอากาศอำนวย และโรงพยาบาลอำเภออากาศอำนวย งานตามนโยบายเร่งด่วน ในทุกวันจันทร์ บุคลากรสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย ร่วมเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวอุดมการณ์รักชาติ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความเคารพและความภาคภูมิใจในสัญลักษณ์ของชาติไทย ส่งเสริมจิตสำนึกในความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และสร้างความสามัคคี ณ บริเวณหน้าเสาธง หน้าสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย วันที่ 3 มิถุนายน บุคลากรสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลรัตน์ พระบรมราชินี ณ วัดทุ่ง ตำบลอากาศ ในเวลา 17:30 น.นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร ผู้เรียน เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะและวางพานพุ่มเงินพุ่มทอง พร้อมทั้งร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดา พัชรสุธาพิมลรัตน์ พระบรมราชินี ณ หอประชุมอำเภออากาศอำนวย วันที่ 24 มิถุนายน เวลา 13 นาฬิกา นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร. ระดับอำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมประชุมผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีนายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในที่ประชุม โดยรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ ห้องประชุมโฆสิต โฆษณสันติ สำนักงาน สกร. ประจำจังหวัดสกลนคร งานส่งเสริม สนับสนุน และประสานความร่วมมือภาคีเครือข่าย วันที่ 5 มิถุนายน นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ สกร. ระดับอำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วย นางสาวรัชนีวรรณ สุวรรณชัยรบ และนายพีรพล ประรอบพันธ์ ข้าราชการครู ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ในมิติศาสนา ตามโครงการพลังบวรในมิติศาสนาจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ วัดทุ่ง ตำบลอากาศ อำเภออากาศอำนวย วันที่ 11 มิถุนายน นายพีรพล ประรอบพันธ์ ข้าราชการครู พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรม CBTX ชุมชนล้อมรัก ตามแผนปฏิบัติการเร่งรัดการดำเนินงานป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติดพื้นที่ต้นแบบร้อยเอ็ดโมเดล สู่สกลนครโมเดล อำเภออากาศอำนวย ณ หอประชุมอำเภออากาศอำนวย วันที่ 26 มิถุนายน นายพีรพล ประรอบพันธ์ ข้าราชการครู นายอภิรักษ์ สุรินทร์ราช ครูศูนย์การเรียนรู้ และนางสาวจิราพร จันลาวงศ์ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันครบรอบ 17 ปี ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเป็นประธานในพิธีเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร